เป็นอยู่อย่างเกียจคร้าน จะล้างผลาญสมบัติ เป็นอยู่อย่างประหยัด จะได้สมบัติจากตัวเอง เจริญทางวัตถุ จะคุกรุ่นเป็นไฟ เจริญทางจิตใจ จะแจ่มใสสงบ มีธรรมเป็นอำนาจ จะปราศจากเวรภัย มีอาธรรมเป็นใหญ่ เวรภัยจะตามมา ความสุขแบบชาวโลก มีทุกโศกเป็นผล ความสุขอริยชน มีผลเป็นความสงบ เลิกเห็นแก่ตัวได้เมื่อไร จะสุขใจเมื่อนั้น สาธุ สาธุ